เราจะโฟกัสปัจจุบันและอนาคต
สองท่าน สองท่านสองท่านครับ
นะคะ ใช่ไหม
ครับ
ครับอะไร ครับอะไร7,800อย่าเอาเปรียบน้องเองนะครับทุกคนคะคือตั้งแต่นะแพรจะขอพูดนะ ครอบครัว ของซัน และหนูตัวซันเองด้วย เหมือนแพรก็ขอยกย่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขา ที่ปลูกฝัง ลูก ได้ดีมากๆ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่แบบดี 100% มุมปัญญาอ่อนเขาก็มีค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าวันไหนที่แบบเนี้ยหนูจะพูดเรื่องมุมปัญญาอ่อนของเขาให้ฟัง แต่เรื่อง
เรื่องปัญญาอ่อน
ทัศนคติ ในเรื่องของการ ใดๆเขาไม่เคยเอาเปรียบหนูเลย ครอบครัว พ่อไม่เคยพูดเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเชื่อไหมคะว่า เวลาที่มีเจ้าภาพติดต่อ มาขอคุยกับพ่อ เรื่องค่าตัวพระเอก เรื่องงานที่จะจ้างพระเอกอะไรเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่าที่จริงพ่อไม่ต้องให้เกียรติแพรวขนาดนั้นก็ได้นะแต่พ่อให้เกียรติแพรวมากๆ พ่อจะเอาเบอร์นี้นะให้แพรวติดต่อแล้วคุยกับเรื่องซันเรื่องอะไรเงี้ยรับงานพ่อไม่เคยแบบ เดี๋ยวพ่อเคลียร์นะงานนี้ไม่เลย อย่างเช่นวันที่31 ธันวา พ่อไม่ได้เคลียร์เลยแต่พ่อติดต่อประสานให้แล้วพ่อบอกอ่ะนี่นะเบอร์ให้แพรวโทรคุยกับเจ้าอาวาสอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่มีเลยที่จะมาคิดเล็กคิดน้อยหรือผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆถามว่าได้ไหมถ้าเกิดว่าคนที่ชอบที่แบบหวังผลประโยชน์ถูกต้องปะอ่ะเนี่ยนะฉันอาจจะไปรับงาน เธอ
กินข้าวหัวนี่
ใช่กินหัวคิวอะไรเงี้ยเยอะที่เราเคยเจอแต่เชื่อไหมว่าครอบครัวเขาอ่ะ เขาแบบ คือใจกับเราทุกอย่างอ่ะ เหมือนเราใจกับเขาเข้าใจกับเราอย่างเงี้ย ไม่เคยเอาเปรียบเลยเอาตรงๆนะพระเอกไม่เคยเอาเปรียบหนู อย่างเช่น งานกีฬา อ่ะงานกีฬาอันนี้ยกตัวอย่างนะ งานกีฬาใช่ไหมแพรไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหม แล้วทีนี้พอเสร็จงานกีฬาแพรเคลียร์ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วแพรโอนตังค์ให้เขา เขาบอกว่าเงินอะไร อ่ะ แพรก็เลยบอกอธิบายว่านี่นะมันเป็นเงินส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้แต่แพรไม่ได้แบบอันนี้หรอกแพรก็ให้ตามที่ซันควรจะได้ อย่างเงี้ย
ไม่แค่งงว่ากีฬาสีมันเป็นงานของบ้านแสงทองมันไม่เกี่ยวกับ ตรงซันแต่เขาก็อธิบายให้ฟังละเอียดเราก็บอกว่าเอ้าแล้วเราไม่เป็นไรเราสนุกสนุกกันอยู่แล้วเอาไว้แบบงานแบบกลุ่มปิดแบบไปรับ เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มปิดเหมือนครั้งที่แล้วที่ไปสวยอย่างนี้ดีกว่าก็ได้
ไม่แต่เรามองว่า มันทำด้วยกันนะตรงเนี้ย อันนี้คือพูดได้เต็มปากว่าอ่ะกลุ่มปิดขึ้นมาทำอยู่แล้วแล้วเราก็มีแฟนคลับ FC ที่สนับสนุนของแพรวอยู่แล้ว
ใช่
ในกลุ่มหนึ่งแต่ในเมื่อวันหนึ่งเขาเดินเข้ามา แล้ว มันเริ่มดีขึ้นมันเติบโตขึ้นมาอีก แพรอาจจะเคยเติบโตขึ้นมากๆนะตอนนั้นแต่ เราก็มีกระแสอะไรที่มันโดนมาเยอะแยะมากมาย
ลบบวกกันไป
ลบบวกมันก็มีแต่พอมาจุดหนึ่งโอเค FC หนูก็ยังมีที่ยังเหนียวแน่นที่ยังรักและศรัทธาในตัวเราที่ยังซื้อบัตรอะไรมา support เราตลอดหนูไม่ได้เดือดร้อน หนูไม่ได้เดือดร้อนเลยหนูก็ทำงานปกติหนูก็บริหารเงินบริหารงานบริหารวงของหนูได้ปกติมันก็โอเคอยู่แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนหรือขัดสนอะไรแต่ในเมื่อเขาเดินเข้ามาณจุดเนี้ยเรามาทำด้วยกันเฮ้ยมันดีมันเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นณจุดนี้แพรมองว่าในสิ่งที่เขาควรที่จะได้รับมันก็มีบ้าง แต่เชื่อไหมว่าที่แพรไลฟ์สดในทุกๆรอบเลยอะที่แพรไปงานนอกหรืออะไรก็ตามเขาไม่เคยถาม เขาไม่เคยถาม
ไม่ก็คือเราคือในมุมซันอะ
เขาไม่เคยมาถามว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เลยแล้วพ่อไม่เคยถามว่าวันนี้ซันได้เท่าไหร่ตรงนี้ไม่มี แล้วแต่แพรเลย อะไรแล้วแต่แพรเลยแพรถามพ่อบอกแล้วแต่ลูกเลยแล้วแต่ลูกเลยไม่เคยพูดเลยว่าเท่านั้นเท่านี้ปกติค่าตัวซันต้องเท่านี้เท่านั้นนะไม่มีเลย อันนี้คือพูดจากใจจริงไม่ได้อวยเลย
คือซันมองว่า จริงๆผมขอแค่ทุกคนไม่ต้องเอาผมเปรียบเทียบกับทั้งอดีตของตัวนางเอกด้วยแล้วก็
ไป
หลายๆคนที่เขา มีคู่จิ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนมองแค่ว่า
อยากให้รู้ที่ผลงานดีกว่า
เราให้เกียรติกัน เราสร้างผลงานด้วย จิตใจที่ชอบเหมือนกันเป้าหมายเดียวคือทุกคนซื้อบัตรเข้ามา ทั้งหน้างานและในกลุ่มปิดทุกๆครั้งเราต้องคิดว่า ความสุขที่คนต้องการคืออะไรเราร่วมทำงาน เรามีความที่เล่นกันบางทีผมจับมือผมจับเชยค้างบางทีผมก็แกล้งปิดไมค์แล้วก็พูดแซวเขาข้างหูเล่นอะไรเงี้ยมันเป็นความที่ธรรมชาติ ที่จริงๆถ้าซันไปกับคนอื่นซันก็จะไม่กล้าขนาดนี้นอกจากเพื่อนลิเกที่สนิทกันจริงๆแต่ตอนนี้เราเหมือนเราสนิทกันเลยแล้วเราค่อนข้างที่ เรียนรู้นิสัยกันว่าอันนี้ชอบไหมอันนี้ไม่ชอบไหมเป็นมิตรภาพด้วยกันที่การทำงาน นะครับค่อนข้างที่มองว่า ผมมองว่ามันเป็นผลดีที่ได้มาเจอนางเอกในมุมที่เราไม่เคยทำก็ได้ทำ ในมุมที่พ่อแม่สอนเรามาในเรื่องเงินเรื่องทองที่ไม่เอามาเป็นแกนนำก่อน มันก็เป็นผลดีกับเรา ที่เราได้จดจำสิ่งที่พ่อแม่สอนมา แล้วเหมือนว่าเราเป็นคนที่มีทั้งดีและไม่ดีเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้คิดถึงคนอื่นคิดถึงตัวเองแล้วก็ใดๆนู่นนี่สนุกสนานแต่พอเราโตขึ้น อายุเนี่ยมันไม่ได้บอกแล้วว่าเฮ้ยอย่างนี้แต่บ้านผมถือว่าถ้าบวชเรียนแล้ว คุณถือว่าวุฒิภาวะคุณโตขึ้น
อืม
คุณจะเริ่มหมั่นไส้ไม่ได้ดูให้อภัยได้ง่ายเพราะคุณไม่ได้เป็นคราบเด็กแล้วคุณเริ่มโตแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการที่ผมจะเลือกใครสักคนหนึ่ง
อ่า
เรื่องการที่จะทำงานตรงไหนแล้วมีความสุขบางอย่างตรงนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแต่เราทำแล้วเราเป็นทุกข์เราก็ทำได้แต่มันก็ทุกข์เราก็อยากออกมาอยู่ตรงไหนแล้วอย่างอยู่ตรงนี้ผมยอมรับเลยหมอลำซิ่ง ผมมีความสุขอะผมถึงพูดกับนักข่าวล่าสุดที่ห้องข่าวบันเทิงพูดว่าผมก้าวมาตรงนี้แล้วใช่ผมถอยไปก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะผมตอนนี้คือ ใจเราต้องรักด้วยคำว่าหมอลำซิ่งแต่ลิเกมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วและเรื่องงานผมบางคน ใดๆนู่นนี่ ทุกคนครับลิเกถ้ารับก่อนหมอลำซิ่งผมก็มาแต่ถ้าหมอลำซิ่งรับเชิญนางเอกผมรับก่อนผมต้องไปของนางเอก เรื่องลูกน้องผมไม่ต้องกลัวอยู่ได้ไม่ได้ผมอยู่แบบนี้กันมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วก่อนที่ผมจะมาเจอนางเอก ทุกคนมีอิสระที่ทำแบบนี้อยู่แล้วแต่ถ้ามีคณะผมเขาต้องมาเพราะผม ร่วงมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมแล้ว นะครับส่วนเรื่องที่ ใครจะมาโจมตีนางเอกผมลง ต่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมว่า มันมีทุกช่องทางแหละคนชอบไม่ชอบแต่อาจจะช่องทางนั้นนางเอกอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็มีทั้งลบเยอะกว่าบวกหรือบวกเยอะกว่าลบเพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลครับ มันยังมีคนจ้างงานและปฏิบัติเหมือนเดิม แค่นั้นพอครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ผมพูดว่า ถ้าผม จะอยู่เคียงข้างนางเอกผมขอแค่ว่าทุกคนรอบข้างนางเอกหรือใครก็แล้วแต่ ไม่ต้องการความเปรียบเทียบซันดีกว่าเขาดีกว่าไม่ครับชีวิตคนเราดีคนละแบบใช้คนละแบบ การปลูกฝังมาคนละแบบเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ทุกคนมีคือ จิตใจที่ทำหน้าที่การงานซื่อสัตย์การงานของตัวเองแค่นั้นดีที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ เป็นในแบบของเรา ดีที่สุดผมว่า โอเคครับทุกคนนั้นผมลงก่อนครับ
เออ เห็นว่า
เรื่องลิเกดีกว่าก่อนได้ยังเลิ
ทุกอย่างโอเค happy
กพูดเรื่องพวกนี้ก่อนได้ยังก่อนลิเกอ่ะ
แต่เราไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่ดีนะแต่เราก็พูดไปตามนั้นแหละก็คือทุกอย่างคือบางคนเป็นห่วงแพรบางคนเป็นอย่างเงี้ยบางคนไม่ต้องห่วงหนูมาอยู่จุดนี้แล้วหนูรู้สึกว่า
สัมผัสด้วยตัวเอง
สัมผัสด้วยตัวเองมีสติมากกว่าแต่ก่อนเยอะ คำที่เราจะตัดสินใจอะไรหรือเราทำอะไรลงไปเนี่ย คิดไม่ใช่ไม่คิดเพราะว่าเราเคยผิดพลาดอะไรมา1 2 3 4ก็ตามอดีต อ่ะณตอนนี้คือเราเอา
ปัจจุบันแก้ไขทำใหม่
ประสบการณ์มาแก้ไขเป็นบทเรียนเป็นอะไรก็ตามแต่ตอนนี้คือ
เป็นสิ่งที่ดี
happy กับการทำงานโอเคมีงานจนแบบเมื่อวานก็คุยเรื่องงานว่านี่ลุยไม่เอานะงานนี้ขอพักก่อน
บางคนถามว่า อดีตสองคนคืออะไรงงไม่หมายถึงว่าอดีตแต่ละคนก็ผมก็มีความดื้อความแบบความที่เคยนู่นนี่มาแต่นางเอกเขาก็อย่างที่คนเคยเห็นนะของนางเอกอะผมขอให้พูดถึงขออยู่ปัจจุบันเนี่ยมีแต่ละคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือใครก็แล้วแต่ทุกคนมีอดีตหมดเหมือนวันนี้เรานั่งกินข้าวกัน
อืม อืม อืม
เรานั่งกินข้าวอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้า ทำใหม่อาทิตย์หน้าทำใหม่เราก็มองย้อนวันนี้คืออดีตแหละ
เขามองว่า บางคนเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าน้อง คนนี้ดีกว่าคนนั้นดีกว่าแล้วไม่อยากให้เปรียบเทียบคือโฟกัสที่ปัจจุบันที่ ความสุขดีกว่าแค่นั้นไม่ได้มีอะไร ตรงนี้ก็โอเคค่ะทุกคนโอเคทุกอย่างเลยแต่เรื่องการงาน
เรื่องใช่
ตอนนี้งานก็เข้ามาอีกแล้วยังไม่บุ๊กงานเลย ยังมีบุ๊กงานเพิ่มเลยทั้งเรื่อง งานเมืองนอกอีก ทั้งเรื่องงานเมืองนอกอีกวันนี้ต้องส่งอะไรให้เขานะ หน้าพาสปอร์ตนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ต ทั้งเรื่องเอกสารต่างๆกอลิเกอีก
เขาบอกขอมุมมันปอยอ <laughs> ปัญญาอ่อนให้หน่อย
ไม่ผมไม่ได้เอาของ
ไม่เล่าตอนนี้
ซันเหรอ
ไม่เล่าตอนนี้
ไม่เล่าตอนนี้แต่ถ้าเล่ายาว เอาเป็นว่าคนเรามันมีมุมปัญญาอ่อนมันแพลวก็มีมุมปัญญาอ่อน เขาพูดว่า เนี่ยแพลวนี้มีเวลาที่แพลวอยู่กับลูกใช่ไหมแพลวจะมีความเป็นแม่มีความเป็นแม่เลยแหละ แต่เขาก็บอกว่าบางมุมแพลวก็เหมือนเด็ก มุมไหนที่เหมือนเด็ก
ไม่พูดตอนนี้ อยากพูดเหมือนกัน
<laughs> อะไรอยากพูดเหมือนกันอะไร
แบบทุกคนผม จริงอยากให้เห็นนะจริงอยากให้เห็นนะ มาครับขายบัตรดีกว่า
ทุกคนเห็นฉันได้นะแต่ทุกคนเห็นมุมปัญญาอ่อนของเธอไม่ได้
ครับผม
อยากพูดมาก
น้องซัน
คันปาก
พระเอกคือ สู้นางเอกเลย ครับ บางทีเห็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะแต่ผมไม่อ่าน ขายตัวดีกว่าครับไม่ต้องพูดถึงอดีตใช่ ไม่ได้พูดถึงเราทุกคนยกตัวอย่างเฉยๆ
ตัวอย่างทุกคนมีอดีตทุกคนไม่ได้อดีตไม่อดีตที่มันไม่ดีบางคนอดีตก็สิ่งที่ดีมันก็มี
แล้วนี่แล้วเรื่องนี้ด้วยบางคนถามว่าเอ้า มีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
บางคนถามว่า น้องซันแล้วพ่อน้องที่น้องซันบอกว่าพ่อน้องซันไม่ใช่เป็นลิเกคือไง คือทุกคนครับเมื่อก่อนพ่อผมอะ ไอ้เล่าตรงๆเลยนะ พ่อเป็นวัยรุ่นที่เฟี้ยวฟ้าวเมื่อก่อนแล้วปู่กับย่าแล้วตอนนี้น้องของย่าคือเป็นลิเกแต่ปู่เป็นราชการนะครับ ย่าคือราชการแต่น้องย่าเป็นลิเกแล้วพ่อก็แบบซนอะไปดูโรงลิเกอะไรนู่นนี่จนพัด แบบอยู่ๆก็เป็นลิเกแล้วก็มีมั่งมีมากเลยนะพ่อผมเคยออกรายการด้วยนะ รายการแบบรายการหนึ่ง
คนเนี่ย
ใช่แกมีมากแกเป็นคนมีแล้วตอนนี้ก็เกิดการที่แบบเขาเรียกว่ามันก็มีจุดที่มันดิ่งอะดิ่งแล้วในช่วงที่ซันก็ร้องเพลงเป็นพอดีก็ขึ้นมานี่แหละครับคือความที่พ่อของเป็นลิเกแต่จริงๆแล้วแม่ที่แท้ๆของซันก็ไม่ใช่ลิเก แต่ซันมาอยู่กับแม่โอแม่โอเป็นลิเกจำความได้คืออยู่กับแม่โอแล้ว นะครับอยู่กับ
แต่มันก็เป็นบททดสอบนะ ที่แบบว่าครอบครัวที่แบบพ่อแต่ว่าซันก็แบบ
ใช่ บาง คนบอกว่าน้องซัน ปากหวานเข้าใจพูดนู่นนี่ผมว่ามันไม่ใช่คำเข้าใจพูดคุณต้องควรพูดอะไรสิ่งดีๆแล้วก็
ไม่ที่จริงเขาปากหมาเอาจริงๆไหม
ผมเป็นคนปากหมานะครับทุกคนผมเป็นคนปากเสีย
ที่จริงเราปากหมามาก
ปากหวานปะนี่ผมอ่ะพูดนะถามพระเอกซันคุณพระเอกมีแต่พูดถ้าครับคือแบบมีแต่ถ้าพูดแบบ
เออ
ปกติอะไม่มีมาหยอดไม่มีอะไรนะ
แล้วเขาจะมีมุมของเขาอ่ะ
มีปะมีหยอดมีอะไรปะ มีแต่พูดปากเสีย
อันไหนที่พูดจริงจังอ่ะเขาจะพูดอย่างเงี้ยแหละอ่ะเหมือนจริงจังเหมือนเนี่ยเขาจะพูดอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าจริงจังอะเราจะรู้จักเขาว่าพูดจริงจัง
เวลาหน้าไลฟ์อ่ะเขาจะพูดอย่างเงี้ยแหละเวลาที่เขาพูดกับแพรเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขามา แอบพูดในไลฟ์หรืออะไรก็ตามแต่เวลาที่เขาพูดอะไรจริงจังกับแพรเขาจะพูดอย่างเงี้ยเลย แต่มันจะมีมุมนึงที่เขาปากหมาเขาเป็นคนที่ปากหมาปากเร็วปากเสีย ปากเหี้ย
แล้วชอบไหม
อะไร
เวลาปากเสียชอบไหม
ไม่ ใครจะไปชอบปากเสีย
ไม่เห็นแบบเห็นขำอะเวลาผมพูดอะไรเยอะขำ
ไม่ใช่แต่บางทีมันก็ขำ มันก็ขำ
ก็เลยรู้ว่าชอบไหมไงถามว่าชอบไหมที่พูดปากเสียนะ ไอ แล้วเมื่อวานแวะเซเว่นทุกคน โอ้ไปซื้อมาม่าแห้งจ้ะที่บอกอะไรไม่ซื้อยาเหรอสุดท้ายแล้วเหมือนผมเป็นไข้เองอะผมต้องไปซื้อยาผมพูดพี่ครับยาแก้หวัดแต่ไม่สนใจยาของตัวเอง นี่อีกแป๊บเดียวนี่ไปเรียนเป็นสัตวแพทย์เลยนะ
อะไรสัตวแพทย์ สัตวแพทย์อะไร
อ๋อในรักษาสัตว์โทษโทษโทษ ไม่ลืม
เภสัช
เภสัชสัตวแพทย์รักษาสัตว์ เห็นเป็นกระต่ายอะ
ค่ะ พูดจนตะวันจะตกดินแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกคนเขามีมุมปัญญาอ่อนมีมุมปากหมา
แต่ถ้าเล่นมุกใช่ป่ะ
มีมุมปากเสีย
แต่ถ้าเล่นมุกแบบลิเกใช่ป่ะ
ไม่ใช่คนปากหวานปากหมา
เล่นลิเกผมก็ไม่ได้ปากหวานนะนุ่นถ้าเล่นเป็นมุกใช่ป่ะอันนี้ตะวันตกดินใช่ป่ะ
ตลกเอ้ยตรงๆนะ อืม
ก็รอให้ตกหลุมรักก่อนแล้วค่อยลุก ใหม่นี่เป็นมุกอะเป็นมุก
อืม
เนี่ยมันก็คิดมุกไว้ตลอดให้มันไหลไป
อืม อืมคนตรงไงพูดตรงจนบางทีแบบ เฮ้ย ไม่ได้ อะไรเงี้ย
เวลาของขึ้นนะ
ปากเร็ว
เวลาเห็นคอมเมนต์อะไรโหดๆใช่ไหม ปิดโทรศัพท์แล้วพูดปั๊บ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 นี่บอกพอ พอ
พอก่อนหยุดก่อนหยุด
ไม่ได้
อะไรเงี้ย
ยังพูดไม่จบ
เออไม่ได้ยังพูดไม่จบ
ไม่ได้ยังพูดไม่จบของขึ้น เห็นคอมเมนต์แล้วแบบ
เออ
แต่บางทีเห็นคอมเมนต์ที่เขาโดนว่าใช่ไหม
เออ
เราขึ้นแทนอ่ะมันไม่จริงอ่ะทำไมไม่พูดอ่ะไม่พูด
เออ เออฉันจะเป็นอย่างนี้มันไม่จริงเธอไม่ใช่คนอย่างนั้นทำไมเธอไม่พูด ก็เลยบอกว่าเธอเอาอย่างนี้นะ ถึงจะให้ฉันไปบวชเป็นแม่ชีนะคนมันด่าฉันมันก็ด่าฉันเลยพูดอย่างนี้อ่ะ
พี่เบนขำอะ
เออ
เบนขำตลอดแล้วบอกคือยอมได้ไงอะฮะเลยปั๊บ
อืม เธอ อย่าไปดูที่มันด่าฉันน่ะถึงฉันจะดีให้ตายมันก็ด่าอยู่ดีเลยอย่าไปต้องไปสนใจอะไรเงี้ย
คือเข้าใจปะมันก็บางทีก็มีข้อหมั่นทุกคนแต่แค่เราไม่พิมพ์เราใช้สติไงแต่
อืม อย่ายุ่งกันนะ
วางโทรศัพท์แล้วแบบ เราร่วมงานกันทุกคนเราก็เคียงข้างกันเรามองว่า
แพลเชื่อนะว่า คนที่เขา หวังดีกับเราจริงๆอ่ะ คนที่เขาเป็นห่วงเราจริงๆอ่ะ เวลาที่เขาเห็นอะไรที่มัน กระทบเราอ่ะ มันจะเป็นเองอ่ะเขาโมโหอ่ะบางทีไม่ได้ด่าเขานะ แต่คอมเมนต์มันด่าแพรวอ่ะ มันด่าแพรวแต่คนนี้ขึ้นอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ใช่ทุกคนอ่ะทุกคนเป็นเหมือนผมปะ
ของขึ้นแบบ
ไม่ทุกคนในนี้ก็เป็นบางทีเห็นนะทุกคน
ไม่เพราะเขาเห็นแพรวเขารู้ตัวตนแพรวไงว่าแพรวเป็นยังไงแต่ไอ้ที่มึงพิมพ์เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ถูกอะไรเงี้ย เขาก็แบบ พูดหยุดหยุดหยุด คือเราจะเปลี่ยนอารมณ์ให้เขาขำอ่ะทุกคนเปลี่ยนอารมณ์ให้เขาขำ ดูสิเธอฉันโดนด่ามาเป็นปีแล้วฉันยังสบายดีเลยอะไรเงี้ย เขาจะ อยู่ได้ไงวะอะไรเงี้ย นางเอก เคยพูดนะ
ทุกคนครับบางอย่างมันก็มีอยู่แล้วอดีตเขาเอาข้อดีอดีตมาใช้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับโฟกัสใช่เราก็ต้องมาโฟกัสนั่นแหละ
มันมีดีมีเสียหมดแล้วครับทุกคน ยังนะห้ามกันดีๆเด้ออย่าหยุมกัน
ไม่เคยครับ
หยุมกันอยู่หยุมกันอยู่นะ
วันนี้ยุงกัดที่หน้าเผลอตบหน้าตัวเองเจ็บมากทุกคน ผมตื่นเช้ามาใช่ไหมอยู่บ้านอ่ะ ยุงกัดนี่เฮ้ย เฮ้ย ตบแรงมากเนี่ย
อะไรตก
ที่เมื่อคืนยุงเนี่ยทุกคนนี่เผลอไปเยี่ยตัวเอง
มันไม่ได้แดงเวอร์
เจ็บเนี่ยมันในนี้เห็นเลยนะ ดูดิป่ะ
เวอร์ละเวอร์ละ
เห็น ก็ที่เล่ามาให้ฟังอะที่ยุงกัดอะเนี่ย
ไหนหันมา ไม่หรอกมันเป็นแสงเฉยๆ
หรอ
อย่ามโน
เจ็บจัด
อะไร แล้วไปตบอะไรแรงขนาดนั้นน่ะ
เป็นขึ้น
ฮะ แล้วไปตบอะไรแรงขนาดนั้นน่ะ ยุงมันกัดอ่ะมันกัด
มันวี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 มันวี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 ตรงนี้
ยุงตรงนั้นมันเหี้ยมากเลยเนาะ มันจะทำให้แบบว่า มันเลยตบแรงๆอ่ะเพราะว่ามันรู้สึกมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่
เออ
พูดจาไม่เพราะเลย นางเอกพูดจาไม่เพราะเลยบูลลี่
เอาดีๆ อย่าให้พูดนะอย่าให้พูดถึงการมงคลนะ อย่าให้ฉันพูด
พูดเลยครับไม่มีคลิปครับ
อย่าให้ฉันพูดฉันอยากพูดมาก
เอาข้าวเพิ่มมา
พอแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่เธอให้แม่เจียวไข่มายาเจียวไข่มาถ้ากินนิดเดียวอ่ะ แต่ฉันก็ตักมาฉันกินให้หมดดิเสียกำลังใจคนทำหมด
ไม่
กินนิดเดียวจริงๆแต่เธออยากกินเดี๋ยวว่ายายทอดมากิน 2-3คำ
ไม่เดี๋ยวเพื่อโมเมนต์มาด้วย
อร่อย แซ่บ
ขอบคุณทุกคนครับ ทุกคนสรุปทุกคนกดได้ไหมฮะกดลิงก์ข้างล่างได้ไหมครับ
เหมือนรีวิว เช็คก่อนนะว่าในกลุ่มเท่าไหร่ละ
อันนี้คือปักหมุดเลยเหรอ
กลุ่มมีหมดอะไรเนี่ยโอ้ย แล้วนะ
ไหน
เนี่ยรอความไม่รออนุมัติอีกอ่ะ
เอากดอนุมัติเลยมันเดี๋ยวอนุมัติ
บ้าไม่ให้บินเขาเช็คเอง
หรอ
ใช่ จะมากดอนุมัติมั่วไม่ได้
หรอ
ใช่ <laughs>
นี่ขอดูหน่อย
เนี่ยแต่ละมือชีวิตส่วนมากจะนี่ ดูอยู่อย่างเงี้ย
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เปิดรับออเดอร์น้ำพริกหน่อยค่ะอยากกิน <laughs> เดี๋ยวนะ เป็นตาแซบเอฟปลาร้าทอด ได้ แต่ต้องคุยกับแม่ก่อนว่าแบบ เอาที่วันไหนอะ ที่แม่ทำใช่ไหม แต่ต้องยกไปที่โน่นนะคนแพ็คของอยู่โน่นนะ ก็แพ็ค สมมติว่าวันที่8เรามีงานใช่ปะ แล้วแม่ไปอยู่แล้ว ให้แม่ทำ อ่ะสัก100แพ็คไอ้200ออเดอร์อะไรเงี้ย ก็ไปบึ้มที่นั่นเลยเอาไปลงที่บ้านแพรวอ่ะ แล้วคนที่แพ็คก็คือ ต้อง ป้าแอน ก้อย
อ๋ออิ่มมาก อีตอนหิวอะคิดจะเคยเป็นปะ ตอนหิวสั่งบาๆเลยนี่วันนั้นไปงานที่ภูเก็ตมา
โอ้ย
ไอ้นี่อร่อยมากอร่อยจัดยำปลาดุกฟู
ที่ไหนอะ
ภูเก็ต อร่อยมาก
อะไรจะอร่อยเวอร์ขนาดนั้น
ชอบกินอาหารใต้
หรอ
ใช่พวกแกงไตปลาแบบเนี้ย แล้วก็พวกอะไรทอดก็ไม่รู้
แต่มันเผ็ดนะแกงไตปลา
อร่อย อร่อยจริง
แล้วไง ไม่แปลกหรอกเพราะว่าซันชอบกินไอ้ น้ำพริกกะปิอ่ะมันเป็นอาหารใต้อ่ะ
ใช่อร่อย ส่วนอาหารอีสานชอบกินตำข้าวโพดแล้วก็ชอบ ไอ้นี่ตับหวาน
อือฮึ
ตับหวานแบบไม่สุกมาก
อือฮึ
ตับหวานไม่สุกมากแล้วก็ ส้มตำทอด
เอออร่อย
ส้มตำทอด
แต่ตอนพระเอกพาไปกินร้านนั้นอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยแต่ว่าสั่งมาวันนั้นพอดีมากคือมันไม่เยอะเกินไปมันไม่น้อยเกินไปมันอิ่มพอดีใช่มันอิ่มพอดี
มันเรากินหมดเลยอะ ต้มอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยมากเลยนะและนี่ด้วย
แล้วก็ไก่อร่อย
ไก่
เออ
อร่อยนะ
อืม
อร่อยอร่อย เพราะว่าคนพาไปกินอร่อยมากก็เลยพาไปกินของอร่อย
อืม อร่อยแล้วหนึ่ง
ทำไม่เป็นเลยค่ะทุกคนครับฝากดูด้วยนะบางท่านกดเข้าไม่ได้นะครับช่วยกันดูด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ยุงกัดไปเนี่ยทำไมไม่เปิดเนี่ย
อืม ทำไม อะไร
อันนี้ถือว่าสระหัวปะ
ไม่สระ
ว่าแล้ว
เขาไปมัดผมอ่ะ
เข้าใจรู้อยู่
อืม ทำไมอ่ะเขาไม่ได้สระผมอ่ะ
รู้ถ้ามัดนี่คือแบบ
เออถ้ามัดผมหรือใส่หมวกอย่างเงี้ยคือไม่ได้สระผม
ไม่ได้สระ ใช่แต่ธรรมดาพี่หญิงอะเพราะต้องทำผม
อืม
นี่สระทุกวันเลย
ไม่ใช่หรอกมันเป็นหวัดด้วยเราไม่อยากสระบ่อย
ซันไม่สระแค่กลางคืน แต่ต้องตื่นมาสระทุกเช้า
อืม
ลองดมในผมหอมปะ
นี่
เห็นบุ๊กเขาเล่นกันเห็นบุ๊กเขาเล่นกัน
เธอว่าฉันกล้าดมไหมล่ะ
กล้า เพราะมันเป็นแค่ผม
เออ
ปกติ
ดมผมสิว่างั้นดมผม
เขามากันยังอะ
ปากหวานขักหวานแล้วหนึ่งเอ้ยพี่ดาว
เอ่ยชื่อหนึ่งคนแล้วต้องเอ่ยชื่อให้ครบเลยนะ
ว่าเหรอ
เอ่ยชื่อให้ครบเลย
ที่จำพี่ดาวได้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่าเขาเมา
ไม่ใช่ก็แกเป็นอย่างนี้อ่ะ
แกเมาด้วย
พี่ดาวก็ปากหมาเหมือนกันนะ
แกเมา แกเมาเมา
ชอบว่าให้แก ชอบอำแกเหมือนกันเลยเหมือนกันกับซันเลย
แกเมา เมา เมาหมดอะ
ก็อย่าให้พูดอ่ะถ้าพูดแล้วกูก็แบบจะ
มาหน้าเวที มาหน้าเวทีดูแป๊บเดียวเดี๋ยวไปหลังแล้วไปเมา
ให้เมา แต่พี่ดาวไม่ค่อยได้เมานะหลังๆมาเพราะว่าอะไรมัวแต่ถ่ายคลิปกับถ่ายรูปกลัวพลาดช็อตเด็ด แต่ล่าสุดเมา เมาเพราะหน้าเวทีมันอยู่ไม่ได้ไงคนมันแน่นอ่ะ
เขาทำพี่แพตตี้อะ
ฮะ
น้ำไก่ต้มน้ำปลา
แพตตี้พี่ดาวทำไหมเหรอ
ทำสองคน
อ๋อ แต่สร้อยนี้ก็แพตตี้กับพี่ดาวนะเนี่ยไปหามาให้เนี่ย ไม่อยากนี่เนี่ยเอามาดูเนี่ยเปิดให้เราดูแบบว่า
อ๋อครับ
เนี่ยอันนี้สวยไหมอันนี้สวยไหม
ไม่จะไปซื้อเองตอนแรกอะถูกปะ
ก็ใช่ ก็มันเป็นดวงที่เราจะได้ซื้อด้วยหรอมั้งเขาหาไม่ได้มันหมดจริงๆเราก็เช็คแล้วว่ามันหมด เหมือนวันนั้นที่จะมาไลฟ์สด ที่นี่ใช่ไหมที่วันไหว้ครูอ่ะ แต่มันไปไม่ได้มันรถติดแล้วก็เลยรีบมาแต่ในระหว่างนั้นก็คือก็หาว่ามันอยู่ในช็อปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของหมดสินค้าหมดมันจะขึ้นมาเลยว่าสินค้าหมดสินค้าหมด
เหรอ
อ่ะใช่ ตอนแรกจะสั่งให้เขามาส่งให้แล้ว
ว่าจะไปตัดผมมาเนี่ย
ไม่ต้องตัดก็ได้ มีดมผมด้วย แม่เยี่ยขวัญ แม่เยี่ยขวัญนี่กับปาก แต๋วคือกันเด้อแม่เยี่ยขวัญนี่บ่กล้าว่าปาก
นี่คุณมาคอมเมนต์แฟนคลับเลยนะ
ว่า หอมผมพระเอกเดี๋ยวว่าหอมไหม สระผมไหมเนี่ย
สระโอตลอดครับบอกเลย
ก็ผมสั้นน่ะมันก็สระง่ายแล้วมันก็แห้งง่ายไหมล่ะ
ชอบผมสั้นหรือผมยาว
ฮะ
ชอบอะไรช็อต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 
กำลังคิดอยู่ว่าผู้ใหญ่ผู้ชายมันก็ไม่ได้ผมยาวปะ
ยาวบางทีว่ายาวชอบผมสั้นหรือผมยาว
มันแล้วแต่เบ้าหน้า
โอ้โห
เอาจริงๆบางคนน่ะบางคนไว้ผมยาว
ไม่เกี่ยวอยู่ที่ความชอบ
หน้าสมมติว่าหน้าแบบเนี้ยไว้ผมยาว
เอาบางคนเขามั่นใจเขาก็ชอบเขาก็ชอบแบบนั้น
ไม่ได้ นี่ก็ชอบผู้ชายที่แบบ ชอบยังไงหรอ
ชอบแบบนี้ป่ะแค่นั้นพอ
เอออืม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
ก็ชอบหมดอ่ะชอบที่แบบ ดูสะอาดสะอ้านเนี่ย แต่ถ้าผมยาวก็ไม่ใช่แบบก็ชอบแบบเคยชอบนะแบบว่า เซอร์อะ
เท่
เท่ๆเซอร์อะไรเงี้ย
แบบนมเกาหลีไว้ผมยาวร้อนๆเนี่ยแบบนนปะนนเป็นเส้นอะ
เอ้ย
แบบนั้นปะ
โอ้ no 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 ไม่ได้ไม่เซอร์
เอาเซอร์เซอร์
เซอร์ตรงไหนวะ
ก็ผมยาว
โอ้โหคนดูไม่ลง